ไฟเขาเคียงมันครับ ไฟให้ดอกขยับลองเบิ่งว่าสมมติว่า ย่านไว้มัน ขึ้นซาขี่เกียร์ <laughs> ย่านมันเข้าสนิมนะครับย่านไว้มันเข้าสนิม ใส่แองตอนนี้ติดต่อติด ลั่นแต่เบสเอาทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับ เสียดไปทีละอย่าง แอมกับผสมประสานกันไปแต่ว่าที่เปิดแต่ว่าเทคนี่เปิดแต่เบสลองเบิ่งก่อนยับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาเสียงกัน อืมมีพันในตัว <laughs> เอามีลงก็ มีพันในตัวสายเขาอยู่ เปิดทีละเปิดทีละข้าง เดี๋ยวนี้เปิดข้างนี้ก่อน <laughs> เปิดทีละข้าง เพราะอะไรดอกมันดินนะมันว่า เปิดสองข้างแล้ว ค่อยๆเปิด <laughs> ฟังเสียงมัน ดังข้างเดียว